เพ อือหือ ดูดิจะชนะหรือเปล่า อือหือ เนียนจริง โคตรเนียน <coughs> มีคนบอกด้วย โอ้ ไม่ค่อยถนัดเลย กราบ แบบ อือหือโคตรลื่น ฟุกชันนี้ แทนคุ คุ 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 อู้ กูขออันนี้ โอเค
เอาได้
ค้าง What the fuck อะจะ โอ้ย อีกแล้ว ทีมตามหา
แล้วก็ไม่อยู่
กำลังห้าหา อือหือ
ธนาคารบอกเยอะนะ
เดี๋ยวๆฐานเราอยู่ไหน โอเค นั่นนั่นนั่นละ นี่ไงผม สกายอินดี้ เรียนขาค้าเสียงหานะ พี พี อี พี บุก อือหือ อะไรนะ เอ็ม ไอ เอ็น จี ช่างแม่ง อืม โอ้ย โอเค อือหือ ไม่ได้จำเลย อืม
ไม่ฆ่าได้เฮ้ยยังอยู่ตัวเดียวด้วยเหรอ เออฆ่าอย่างนี้เลยหมดตัว
ไม่ใช่ อือหือ พลาดรัวๆ โอ้โห ใจเย็นเฮ้ย
แต่ที่ไม่ขนาดนั้น
นี่สินะ อือ ชิปแล้ว โอ้ my god ไม่ เรารอสี่สิบห้าวิจะไล่ตีมันมัน แน่โอะ อือหือจนได้ รับเหรียญแบบ อือหือ เอาเหรียญก่อน นะ โอเค โคตรเยอะ โอเคไปเดี๋ยว อือ โอเค โอ้ รับเหรียญ คิดซี่เหรอ อือหือความจำเยอะแล้วไม่โหลด ความจำเยอะ ได้ปะวะ เฮ้ย
วอลไหวแล้วล่ะมั้งห้าห้า
ไม่ไหวความจำเยอะ เฮ้ย นี่โหลดได้เหรอ ได้ เชื่อผมไม่ได้ โอ้โห โคตรเยอะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะได้นะ ไม่น่าจะได้อะ โอเค วันนี้ไม่ได้มาแคส Minecraft นะ คอมเบอร์แล้วซีเขียว
ตัวจริงยังอยู่นะ
ขอให้ได้เถอะขอร้อง อือดันเจียน มาเล่นกันแบบไม่หยุดเลย เนี่ย ตรงนั้นก็เนียน
อ๋อเหอะให้มันมาเก็บทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ดีกว่า
ลูกโอ้โหโคตรเนียน
ไม่ไม่ลง
โคตรเนียน อือหือมึงอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ต่อตาไปแถวเมืองค่ะ
มาดิ
เมืองลาน ไฮ
เร็วมาเถอะ
อุ้ยได้เหรอ
เดี๋ยวก่อน
จริงดิ ช่างมาเหอะ
กูมาก่อนเดี๋ยว
อย่านะ
ถ้าโดนกดทีตัว
อือหือไม่มีใครสนใจ นั่นไง ไม่ได้ พื้นที่ไม่พอ โอ้โห โคตรใกล้
เออ
โคตรใกล้ เดี๋ยวต้องไปลบอะไรออกแล้วจะโหลดได้ หาสิหานะ ก็อินดี้ อย่านะมึง รอดแน่ โอเคบสูงประมาณนี้ เงินผ่านมาแบบไม่ได้สนใจอะไร
โอเค
อะไรกันเนี่ย ไม่ได้มีอะไรไม่ได้สนใจ ไปต่อ
ทำไมไม่อยู่นู่นวะ
คุณกล้าพอไหม กล้าพอไหม อือ โอ้ยใหญ่อะ โดด นั่นไง ว่าแล้ว อือหือ เต็มเต็ม อือ
ที่ไหน เราจะ
ไม่น่าเลยตู
เรียนแดงแล้วโคตรรวยเลยผมเลยทุกเรื่อง มันสองที่อะไรวะ เดี๋ยวเราไปไหนนี่บอกเลยเราไม่มีเลย
อยากโหลดพิกซี่มาเล่นอ่ะ น่าหนุก
คือเอาอีกรอบได้นะ
อ่ะตอนเนียนมาก อือหือดูชื่อ ว้าย วายวาย
เดี๋ยวเดิน
กู ตาย แล้ว F U C
ขึ้นน้องมาดิ
ไม่ดีไม่ดีนะ อือหือ
เอาแตกก่อนนี่
โคตรกล้า อือหือโคตรเนียน
คุ้มเหรอวะ
โคตรเนียนเลยเป็น หมดเวลาครับ อือหือ
ตัวเกิด เฮ้ยกันตัวดีดิ
ปอฟางเฮ้ยพี่ฟางปะวะ
เฮ้ยกูโดนดูดเลือดอยู่
อะไรเนี่ยไม่เคยเล่นดานไม้
อุ้ยเหี้ยคุ้มปะ
อะไรเนี่ย
คุ้มเลย
อ่า
โอ้ทองเหี้ยไม่ได้เหี้ยมันง่าย
ออกไม่ได้
กูเซกุบัสเอาตัวเดียว
โอเค
กูไม่อยากเอาทีเดียว
เรียบร้อย
ทีเดียวทีเดียว
โคตรเนียน โคตรเนียน โอ้โห โดน
ไม่ดิ
อือหือ ไปละ